เด้อแม่นางเอ้ย อ่อนบ่ให้เกิดซุ่มเกิดอ้อเด้อ อ่อนบ่ให้ขะแงดเด้อ ความเจ็บอย่าบืนเด้อ อ่อนบ่ให้จาโดยจาเดือเอ็มเอ็มเด้อ อ่อนบ่ให้กลัวโศกเด้อ อย่าเกิดภัยอันตรายเด้อ บ่ให้เอ้ยหนูเอวเอ้ย โอ้ย นางอัปปลาเด้อ อ่อนบ่ให้เกิดแต่ความสุขเด้อ
ความสุขความเจริญ
อ่อนบ่ให้เกิดแต่ความสุขความเจริญ บ่ให้อ่อนชุ่มอ่อนเย็นเด้อ อ่อนชุ่มอ่อนเย็น
ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
จาโดยจาเดือเอ็มเอ็ม
ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี เดินทางไปไสให้ตลอดปลอดภัยเด้อ คุณพระแม่เจ้าที่เจ้าทาง พระบุตรเทพดาอาสม รักสมรักษาอารามแห่งนี้ ไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัย สิจัดงานจัดการก็ให้ลุล่วงด้วยดีเด้อ อย่าได้มีมารของอันตรายมาผ่าน คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้ได้สมดังด้ามปรารถนาเด้อ มาชมพวงมาลัยดอกไม้ของหอมเพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วล่ะ ไปเข้าฝันเพิ่น เพิ่นก็ว่าอยากได้ขันบักเม็ง อยากได้พวงมาลัยดอกจำปา แต่งสรรหามาให้ มีพร้อมทุกสิ่งอันแล้วล่ะเนาะ เดี่ยวเนาะ มาชมเอาของหอม ของงามก็ได้ ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง ผู้ใดมันสิได้ฮ้องเพลงฮ้องหยังก็ให้มันดังๆ ไป ให้มันดัง ให้มันสมปรารถนา เฮ็ดอันใดลูกศิษย์ลูกหาก็ให้ฮักห่อตุ้มกัน ตุ้มแน่นกัน ฮักแพงกัน อย่าติอย่าถ่วงลูกหลาน ให้มีแต่ความม่วนซื่นโฮแซวเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเด้อ อันใดก็ให้มันผ่านไปด้วยดี อย่าได้มีมารมีหยังมาผจญ ให้มันสำเร็จลุล่วงสมดังปรารถนาทุกประการเด้อ ไปบัดนี้ บอกเพิ่นและล่ะ ดอกไม้